อึดทนนานมากขึ้นนะคะ บริเวณหัวของจูเนียร์เนี่ยก็จะไปสัมผัสเสียดสีกับเสื้อผ้าจะไม่ตื่นตัวเร็วจนเกินไปค่ะ เกิดความเคยชินกับการสัมผัสการเสียดสีค่ะทำไมต้องขลิบหนังหุ้มปลายขลิบตอนอายุเท่าไหร่ดี ถ้าขลิบแล้วเซ็กจะเปลี่ยนไปไหม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะเราอาจจะเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับการขลิบกันมามากพอสมควรนะคะ โดยเฉพาะการขลิบจากความเชื่อทางศาสนา ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ การขลิบเนี่ยสามารถทำได้ทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะศาสนาไหน และการขลิบนอกจากมีประโยชน์ต่อตัวผู้ขลิบแล้วนะคะ ยังมีประโยชน์ต่อคู่นอนของเขาด้วย ความสำคัญของหนังหุ้มปลายนะคะ ก็ตามชื่อของเขาเลยค่ะ เขาทำหน้าที่ในการปกป้องส่วนหัวไปจนถึงส่วนปลาย และรูเปิดปัสสาวะ ไม่ให้เกิดอาการติดเชื้อ แล้วก็ไม่เกิดอันตรายเกิดการบาดเจ็บจากการเสียดสี และเมื่อเด็กผู้ชายนะคะ เริ่มอายุ 1-2 ขวบนะคะ หนังหุ้มปลายเนี่ยมันจะเริ่มถอยร่นลงมา จนถึงอายุ 5-7 ขวบ หนังหุ้มปลายนี้ก็จะสามารถเปิดได้จนหมด แต่ถ้าเด็กนะคะ อายุ 7 ขวบแล้ว หนังหุ้มปลายนี้ยังไม่สามารถเปิดออกได้หมด แล้วก็มีข้อบ่งชี้ต่างๆ ดังต่อไปนี้นะคะ ก็มีความจำเป็นที่จะต้องขลิบหนังหุ้มปลายค่ะ 1. หนังหุ้มปลายนะคะ ไม่เปิดและไม่สามารถลูดหนังหุ้มปลายลงมา เพื่อทำความสะอาดน้องชายได้ 2. นะคะ มีอาการปวดอาการเจ็บบริเวณน้องชาย เนื่องจากหนังหุ้มปลายรัดแน่น 3. ค่ะ มีอาการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะบ่อยๆ และ 4 นะคะ มีการสะสมของสารคัดหลั่งเป็นก้อนสีขาวๆบริเวณหนังหุ้มปลาย ที่เรียกว่าขี้เปียกจำนวนมาก เพราะมีแนวโน้มว่าจะมีการสะสมของเชื้อโรคต่างๆในอนาคต เช่น เชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา เชื้อไวรัส HPV ที่เป็นสาเหตุของโรคมะเร็งปากมดลูก เชื้อไวรัส HIV และเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ต่างๆ การขลิบหนังหุ้มปลายอวัยวะเพศชาย Circumcision คือการตัดหนังหุ้มบริเวณส่วนปลายขององคชาตเพื่อให้สามารถลูดหนังหุ้มองคชาตลงได้สะดวก มีประโยชน์หลายอย่างมากค่ะ เช่น ง่ายต่อการดูแลทำความสะอาด ลดการหมักหมมของเชื้อโรคที่อาจจะก่อให้เกิดทางเดินปัสสาวะอักเสบ และโรคติดต่อต่างๆ ลดความเสี่ยงของโรคมะเร็ง โดยเฉพาะมะเร็งองคชาต และป้องกันการเกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ เช่น เชื้อไวรัส HIV เชื้อไวรัส HPV ที่ก่อให้เกิดโรคมะเร็งปากมดลูก ซึ่งการขลิบหนังหุ้มปลายในทางการแพทย์แล้วนะคะ สามารถทำได้ตั้งแต่เด็กแรกเกิดไปจนถึงวัยผู้ใหญ่ และนิยมทำกันทั่วโลกค่ะ ไม่เฉพาะเกี่ยวข้องกับการนับถือศาสนาเท่านั้นค่ะ ถ้าเป็นเด็กโตหรือผู้ใหญ่นะคะ ก็ใช้วิธีการฉีดยาชาเฉพาะจุดค่ะ แล้วก็ทำการขลิบหนังหุ้มปลายออก แต่ถ้าเป็นเด็กเล็กนะคะ ก็จำเป็นต้องใช้ยาสลบ แล้วก็เข้าห้องผ่าตัด และผู้ที่ควรจะขลิบและต้องขลิบแน่ๆนะคะ นั่นก็คือคนที่มีหนังหุ้มปลายที่มีปัญหา นั่นก็คือมีภาวะหนังหุ้มปลายตีบนะคะ ไม่สามารถลูดลงมาเพื่อทำความสะอาดได้ ซึ่งก็สังเกตได้จากการที่น้องชายนะคะ อักเสบบ่อยๆ มีกลิ่นไม่พึงประสงค์ และมีการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะบ่อยๆ ค่ะ และสำหรับข้อนี้นะคะสำคัญมากๆเลยสำหรับใครหลายๆคนนะคะ ที่มีความกังวลนะคะว่าถ้าหากว่าขลิบหนังหุ้มปลายออกแล้ว จะทำให้การมีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันเปลี่ยนไปหรือเปล่า ใช่ค่ะ จากการศึกษานะคะ พบว่าการขลิบหนังหุ้มปลายทำให้การมีเพศสัมพันธ์นั้นเปลี่ยนไปค่ะ แต่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นมากค่ะ เพราะคุณรู้ไหมคะว่าการขลิบหนังหุ้มปลายจะช่วยชะลอการหลั่งค่ะทำให้คุณหลั่งช้าลง โดยเฉพาะใครที่มีภาวะหลั่งเร็ว การขลิบหนังหุ้มปลายจะช่วยแก้ปัญหานี้ของคุณได้ส่วนหนึ่ง นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อจูเนียร์ของคุณโดนขลิบหนังหุ้มปลายออกแล้ว บริเวณหัวของจูเนียร์เนี่ยก็จะไปสัมผัสเสียดสีกับเสื้อผ้า โดยเฉพาะชุดชั้นในที่คุณใส่เป็นประจำ มันจึงทำให้จูเนียร์ของคุณนะคะ เกิดความเคยชินกับการสัมผัสการเสียดสีค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อถูกสัมผัสเมื่อถูกกระตุ้นนะคะ มีการเสียดสีจากการมีเพศสัมพันธ์ จูเนียร์ของคุณนะคะ ก็จะไม่ตื่นตัวเร็วจนเกินไปค่ะ ก็จะช่วยทำให้จูเนียร์ของคุณนั้น อึดทนนานมากขึ้นนะคะ และมีการศึกษานะคะ เขายังพบอีกนะคะว่าการขลิบหรือผู้ชายที่ขลิบแล้วไม่ได้มีผลทำให้การถึงจุดสุดยอดนั้นน้อยลง แต่กลับช่วยลดความเสียวได้ ซึ่งมีรายงานจากผู้ชาย 47 คนที่มีอาการหลั่งไวนะคะ การศึกษาก่อนและหลังการขลิบเขาพบว่าการขลิบทำให้มีระยะเวลาในการมีเพศสัมพันธ์นานขึ้น ในกลุ่มคนที่ได้ทำการขลิบแล้ว และทำให้คู่รักพึงพอใจมากขึ้นอีกด้วยค่ะ ฝากถึงหนุ่มๆนะคะ ที่กำลังมีปัญหากับหนังหุ้มปลายนะคะ อาจจะมีอาการอักเสบบ่อยติดเชื้อทางเดินปัสสาวะบ่อย หรือน้องชายมีกลิ่นไม่พึงประสงค์ เนื่องจากไม่สามารถลูดลงมาทำความสะอาดได้ดีพอนะคะ แล้วยังลังเลกับการไปขลิบหนังหุ้มปลาย บอกเลยนะคะว่าประโยชน์ที่ได้นั้นคุ้มค่ากว่าความเจ็บมากค่ะ นอกจากดีกับตัวคุณเองแล้ว ยังดีต่อคู่นอนของคุณด้วย ช่วยลดการติดเชื้อและการนำโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และเชื้อไวรัส HPV ที่เป็นสาเหตุของการเกิดโรคมะเร็งปากมดลูกไปสู่คู่นอนของคุณด้วยค่ะ หากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ชายทุกคนที่จะไปขลิบค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ